ฮือฮาพ่อเฒ่าวัยแปดสิบเอ็ดปีโดนฟ้าผ่าแต่รอดปาฏิหาริย์เชื่อบารมีหลวงพ่อที่ห้อยคอช่วยให้รอด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้มีฝนฟ้ามีพายุนะคะ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าหลายพื้นที่นะคะ ล่าสุดนะคะได้เกิดฟ้าผ่านะคะ ใส่ชาวบ้านรายหนึ่งอายุ แปดสิบเอ็ด ปีนะคะ แต่ว่ารอดปาฏิหาริย์นะคะ โดยคุณตาท่านนี้นะคะ ชื่อ นายสังทองคลังอาวุธอายุ แปดสิบเอ็ด ปีนะคะ อยู่ที่บ้านหัวหนอง ตำบลบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ รอดปาฏิหาริย์จากการถูกฟ้าผ่านะคะ ปกติแล้วจะไม่มีคนรอดเลยนะคะ ฟ้าผ่ามาทีไรนี่จะมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะคะ แต่คุณตารายนี้นะคะ รอดมาได้แบบปาฏิหาริย์นะคะ โชคดีมากนะคะ ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ โดยเกิดเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ในขณะที่คุณตาท่านนี้นะคะ บอกว่า ขณะ ก่อนที่ฟ้าจะผ่าลงมาที่ตัวคุณตานะคะ คุณตาบอกว่า กำลังต้อนวัวเข้าคอกนะคะ และกำลังจะมัดประตูคอกวัวนะคะ โดยใช้ลวดมัดประตูคอกวัวอยู่ดีๆก็มีฟ้าผ่าลงมาที่คุณตานะคะ จนรู้สึกร้อนไปทั้งตัว ก่อนที่จะหมดสติไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ บอกว่ามารู้ตัวอีกทีก็เห็นลูกสาวและก็ญาติๆช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ ซึ่งตอนเกิดเหตุนั้นนะคะ ลูกสาวแล้วก็ญาติๆมาช่วยกันเขย่าตัว จนนายสังทองฟื้นลืมตาขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถลุกเดินได้เหมือนคนปกติ ทำเอาลูกสาวและญาติๆต่างแปลกใจไปตามๆกัน เพราะว่ากระแสไฟฟ้าที่ผ่าลงมาที่คุณตานะคะ ขณะกำลังยืนมัดประตูคอกวัวอยู่นั้นนะคะ ทำให้คุณตาล้มลงหมดสติเป็นนานหลายนาทีไม่เชื่อว่าคุณตาจะฟื้นขึ้นมาได้นะคะ ก่อนที่ ญาติๆจะนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ด้านนางสีน้อยคลังอาวุธอายุ สี่สิบแปด ปี ลูกสาวของคุณตาท่านนี้ที่โดนฟ้าผ่านะคะ แต่รอดปาฏิหาริย์นี่นะคะเล่าว่า บริเวณบ้านของคุณตาสังนะคะ ซึ่งเป็นพ่อของเธอนะคะ มักจะมีฟ้าผ่าลงมาเป็นประจำเลยนะคะ เธอบอกอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่ฟ้าจะผ่าลงมาบนต้นไม้ แต่ครั้งนี้ ผ่าลงมาตรงหน้าพ่อเธอจนหมดสติล้มลง สักพักก็รู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาทำเอาเธอแล้วก็ญาติๆแปลกใจกันอย่างมากนะคะ รอบอกว่ารอดมาได้ยังไงนะคะ เพราะปกติแล้ว คนที่ถูกฟ้าผ่านะคะ จะเสียชีวิตทันทีเลยนะคะ แต่เธอบอกว่าพ่อของเธอนี่รอดมาแบบปาฏิหาริย์เลยนะคะ ซึ่งเธอบอกว่าการที่พ่อเธอรอดมาได้จากฟ้าผ่าครั้งนี้นะคะ อาจเป็นเพราะว่าพ่อเธอคล้องเหรียญหลวงพ่อพระครูสุวรรณธรรมานุวัตรรุ่นสร้างโบสถ์ของวัดหัวหนองนะคะ ซึ่งเธอบอกว่าพ่อเธอนี่คล้องคอประจำเลยนะคะ ติดตัวไว้เป็นประจำเลยนะคะ อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ที่ทำให้พ่อเธอรอดมาได้นะคะ ซึ่งเหรียญของหลวงพ่อพระครูสุวรรณธรรมานุวัตรเป็นเหรียญรุ่นสร้างโบสถ์ของวัดหัวหนอง ตำบลบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยเธอเล่าต่อว่าเป็นเหรียญที่ปลุกเสกและสร้างขึ้นเพียงไม่กี่เหรียญเท่านั้น โดยพ่อเธอจะคล้องคอไว้ตลอดเวลา ซึ่งเธอบอกว่าส่วนตัวแล้วเธอเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ของเหรียญหลวงพ่อพระครูสุวรรณที่ช่วยให้พ่อของเธอแคล้วคลาดปลอดภัยจากเหตุการณ์ฟ้าผ่าในครั้งนี้นะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาเหรียญเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าคุณพระช่วยจริงๆนะคะ ถูกฟ้าผ่าแต่รอดปาฏิหาริย์นะคะ ซึ่งพระครูสุวรรณธรรมานุวัตรนี่ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวหนองนะคะ เป็นเจ้าคณะตำบลหนองบัวสะอาด ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะ แห่ซื้อเลขอายุของคุณตาที่รอดปาฏิหาริย์จากการถูกฟ้าผ่านี่นะคะ หนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่เกลี้ยงแผงนะคะ คุณตาอายุ แปดสิบเอ็ด ปีนะคะ เลขตัวนี้เกลี้ยงแผงเลยนะคะ เพราะว่ารอดปาฏิหาริย์นะคะ สวัสดีค่ะ